ถ้าทานมากเกินไปทานไม่เหมาะสมเนี่ยแทนที่จะดีกลับกลายเป็นพิษ
อ๋อ
นะครับพิษอะไรว่าอะไรบ้าง เช่นเป็นเทคโนโลยีที่น่าสนใจที่จะทำให้คุณภาพชีวิตของพวกเราทุกคนเนี่ยดีขึ้น
ครับ
โดยที่วันนี้เราอาจจะไม่จำเป็นต้องใช้ยาในการรักษาโรคต่อไป อาหารเสริมตัวนี้ก็เป็นอาหารเสริมที่วันนี้เราเพิ่งนำเข้ามาในประเทศไทย และเป็นผลิตภัณฑ์ที่ใช้เทคโนโลยีที่ว่ามีควอนตัม
อืม อืม
แต่เขามีชื่อเรียกเฉพาะที่เรียกว่า MAT Molecular Activation ตัวหนึ่งที่สำคัญอีกตัวหนึ่งคือวิตามินซี
อ่า วิตามินซี
ในไวโอซิตมีน้อยเหลือเกิน มีอยู่ประมาณ 20 มิลลิกรัม
โอ้
ครับวิตามินซีในไวโอซิตเนี่ยถึงมีน้อย แต่ว่าวิตามินซีเนี่ยที่ 20 มิลลิกรัมเนี่ยออกฤทธิ์ได้ดีกว่าที่ 1,000 มิลลิกรัม อยู่ประมาณ 28 เท่าด้วยซ้ำถ้าทานมากเกินไปทานไม่เหมาะสมเนี่ยแทนที่จะดีกลับกลายเป็นพิษ
อ๋อ
นะครับพิษอะไรว่าอะไรอะไรบ้าง เช่นตับ หรือว่าไตที่ต้องมาทำหน้าที่ในการขับทิ้งตัวไวโอซิตเองเนี่ยมีปริมาณของวิตามินเนี่ยน้อยเทคโนโลยีที่เราว่า
อืม ครับ
เพราะฉะนั้นเวลาที่เราทานเข้าไปออกฤทธิ์ได้มากกว่า แต่ไม่สะสม ใช่ ไม่เป็นอันตรายต่อตับ ไม่เป็นอันตรายต่อไต
อืมดูดซึม
ดูดซึมได้หมดเลย ตัวอย่างเช่นวิตามินซีเนี่ย
อ่า ครับ
1,000 มิลลิกรัม ในไวโอซิต1ซอง 4 กรัมเนี่ยมี 20 มิลลิกรัมต่างกัน 50 เท่า แต่ความสามารถของวิตามินซีในไวโอซิตเนี่ยออกฤทธิ์ได้ดีกว่าวิตามินซีที่เราทานเนี่ย 1,000 มิลลิกรัม 28 เท่า
จำนวน 28เท่าเท่ากับว่าผมต้องทาน 1,000 มิลลิกรัม28เม็ดถึงจะได้เท่ากับไวยูซิด1ซอง
ใช่ ครับ ถูกต้อง ถูกต้อง